มาดูเรื่องของการนำผลงานเรื่องของงานวิจัยคุณภาพของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อวานนี้ค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมมอสานสัมพันธ์สื่อมวลชนนะคะ มีการนำเอาเรื่องของผลงานวิจัยต่างๆ ที่เรียกว่าได้รับการรับรองคุณภาพรวมไปถึงผลงานที่แสดงถึงศักยภาพของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี้นะคะ ก็มาโชว์ให้กับบรรดาสื่อมวลชนได้ชมกันด้วย ซึ่งช่วงค่ำของวันนี้นะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอหาดใหญ่ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่ามอสานสัมพันธ์สื่อมวลชนค่ะ มีการนำเสนอผลงานเด่นคุณภาพ แล้วก็เป็นการพบปะพูดคุยระหว่างผู้บริหารมหาวิทยาลัยกับสื่อมวลชนนะคะ โดยดรชูศักดิ์ลิ่มสกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์บอกค่ะว่าสำหรับปีนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยก็ก่อตั้งมาเป็นปีที่ สี่สิบหก แล้วค่ะ แล้วก็นับว่าเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีนักศึกษาทุกวิทยาเขตกว่า สี่หมื่น คน มีนักศึกษาต่างชาติประมาณ สี่ร้อย คน
อืมค่ะ
โดยเป็นชาวอินโดนีเซียมากที่สุด รองลงมาก็คือจีน เขมรลาวแล้วก็เวียดนามค่ะ
อืม โอ้ค่ะ
สำหรับเรื่องของงานวิจัยมหาวิทยาลัยได้ใช้องค์ความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำงานร่วมกันกับชุมชน และก็สอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่ภาคใต้เน้นหนักไปที่เรื่องของงานวิจัยที่แก้ปัญหาของชุมชนในสิบเอ็ด
อืม
สาขาก็คืองานวิจัยเพื่อพัฒนาพื้นที่ทะเลสาบสงขลา เรื่องของปาล์มน้ำมันและพลังงานทดแทนอาหารทะเลชายฝั่งยางพารา จังหวัดชายแดนภาคใต้การท่องเที่ยวโลจิสติก การพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน และก็การจัดการภัยพิบัติพื้นที่ภาคใต้ และงานวิทยาศาสตร์ด้านสุขภาพด้วย ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เขามีผลงานชิ้นโบแดงที่เพิ่งมีการเปิดตัวกันไปก็คือเรื่องของการเปิดหลักสูตรอาคารผู้โดยสารจำลองหรือ พี เอส ยู Terminal
อ๋อค่ะ
หรือว่าเครื่องบินจำลอง พี เอส ยู Airline ค่ะ ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการสำหรับการเรียนการสอนด้านการให้บริการของสายการบิน
อืม
โดยคณะกรรมการบริการและการท่องเที่ยว ซึ่งเปิดหลักสูตรนี้ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต
โอ้ค่ะ
ไปเมื่อเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมอีกอันนึงก็คือการคว้าแชมป์รองชนะเลิศอันดับสอง RoboCup Japan สองพันสิบสี่ จากน้องๆทีมดงยางนักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลสาขาวิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์มอหาดใหญ่
อืม
ซึ่งก็เพิ่งแข่งขันกันไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจากประเทศญี่ปุ่นที่สำคัญอีกอันนึงก็คืองานวิจัยปาล์มน้ำมันพันธุ์ลูกผสมเทโนราซับมอหนึ่งค่ะที่สามารถให้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพนะคะ
ค่ะ โอ้
อันนี้ก็เพิ่งมีการเปิดตัวกันไปเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ และก็นี่ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานคุณภาพนะคะที่มีการนำมาแถลงต่อสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ในงานมอสานสัมพันธ์สื่อมวลชนประจำปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ร่วมให้กำลังใจกันต่อไปนะคะสำหรับสถาบันที่มีคุณภาพแล้วก็อยู่มาอย่างยาวนานอยู่ที่หาดใหญ่นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็มีการขยายวิทยาเขตออกไปตามจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย สี่ห้า วิทยาเขตด้วยกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ